สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ก็เริ่มมาดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือถ้วยนะครับหรือว่า Knight of Cups ทำนายความรักของชาวราศีกุมภ์ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนเลยว่าเหมือนกับช่วงนี้คุณเองอาจจะพบเจอความรักที่มีคนเอาสิ่งดีๆมาให้เพราะจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่เป็นชุดอัศวินเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับเขาถือถ้วยในมือแล้วเหมือนกับเขาขี่ม้าสีขาวเหมือนกับพระเจ้าชาย พบเจ้าชายขี่ม้าขาวพบเจอคนรักที่แสนดีพบเจอคนนำพาความสุขความสมหวังความรู้สึกดีๆมาให้กับเรา ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีกุมช่วงนี้นะครับอาจจะมีใครสักคนหนึ่งความรักของคุณอาจจะพบเจอการที่ความรู้สึกดีๆความหวังใหม่ๆคนเข้ามาจีบคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอดีให้กับเราก็เลยทำให้ว่าช่วงนี้อาจจะพบเจอความสุขนะครับสิ่งดีๆเข้ามานะกันอาจจะเป็นการที่การช่วยเหลือดูแลหรือพบเจอความรักที่มีคนเข้ามาสนใจคุณมากขึ้นอาจจะพบเจอถึงขั้นไพ่ขึ้นมาแบบ The Star เข้ามาครับ ดวงชะตาแห่งดวงดาวดวงชะตาแห่งชื่อเสียงก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15พฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นดวงแห่งการที่มีเสน่ห์มีคนเข้ามาหลงรักมีคนเข้ามาจีบมีคนเอาความรู้สึกดีๆมาให้การช่วยเหลือดูแลเลยนะและถึงขั้น The Star หมายความว่าการเมตตานะครับการเมตตาการเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครพบเห็นก็เมตตาเอ็นดูนะครับอยากจะดูแลอยากจะช่วยเหลือเราดวงชะตาค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดวงดาวมันส่งแสงอ่ะแสงเหนือเห็นไหมครับดาวเหนือดาวฤกษ์อะไรเงี้ยค่อนข้างจะส่งแสงสว่างมาที่คุณแล้ว ก็เลยทำให้ว่าโอกาสในช่วงของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่1ถึง15พฤศจิกายนเนี่ยโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณหน้าตาเริ่มดีขึ้น พบเจอความสุขพบเจอความเป็นอิสระการโบยบินการออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับน้ำเห็นไหมครับสายน้ำแล้วมีหัวกะโหลกอยู่อ่ะผ่านความเป็นผ่านความตายผ่านความเสียใจผ่านความทุกข์ใจมาแล้วนะก็เลยทำให้ความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่1ถึง15พฤศจิกายนเนี่ยอาจจะเหมือนกับดวงชะตามีชื่อเสียงมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะครับผ่านความเจ็บปวดผ่านความทุกข์ใจนะครับตอนนี้วันที่1ถึง15พฤศจิกายนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีความหมายเริ่มมีคุณค่านะครับมีความหวังใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของความรักแต่สำหรับใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือ8ไม้เท้าปัญหาต่างๆถ้าเกิดเลิกลากันไปเนี่ยเห็นไหมครับไม้เท้า8อันน่ะแล้วเหมือนกับมองไม่เห็นทางที่เขาจะกลับมามองไม่เห็นทางที่จะดีกันเลยเพราะคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทำร้ายคุณไว้แบบ เรียกว่าอะไรอาจจะเหมือนกับเดินจากเราไปอยู่ๆก็ทิ้งเราไปอยู่ๆก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเลิกลากับเราไปโดยที่เหมือนกับมันยากที่จะหวนคืนเช่นปัญหาครั้งนี้หนักมากเลยอาจจะเป็นปัญหาที่เป็นพายุเห็นไหมครับเป็นสายฟ้ากระหน่ำ อาจจะถึงขั้นการที่เหมือนกับไพ่สามเหรียญการพูดคุยกันไม่เข้าใจความสัมพันธ์ที่ติดขัดความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกันหรือความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าคน2คนเช่น3คนการพูดคุยกับคนอื่นการมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเอง ก็เลยทำนายไพ่สามเหรียญกับไพ่แปดไม้เท้าใบนี้ทำนายว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาระหว่างคุณ2คนหรือปัญหาความรักเนี่ยถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกิน3เดือนถึง8เดือนเนี่ยอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ยังถือของขวัญยังรับรู้ความรู้สึกดีของคุณอยู่เขาอาจจะมีการที่สร้างครอบครัวหรือได้บ้านหรือเคยอยู่เคียงข้างกับคุณมาแต่พอมีปัญหาเขาเดินจากไปแต่มีคนอื่นเข้ามาเขากลับไปเลือกคนอื่นนะครับไปรักคนอื่นนอกใจคุณไปเนี่ยแต่เห็นไหมครับว่าไม่ว่าปัญหาจะถาโถมแค่ไหนหรือมีการเลิกลากันไปหรือเดินจากกันไปไงก็ตามม้าเพกาซัสเห็นไหมครับความสุขสมหวังนะครับแล้วก็สิ่งของที่เขารับรู้เอาไว้เนี่ยมันอยู่กับเขามันตามเขาไปด้วยอ่ะผมเลยแนะว่าสิ่งที่เลิกลากันไปกับชาวราศีกุมหรือมีปัญหาเรื่องของความรักเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงของ3เดือนถึง8เดือนทำนายอาจจะมีการที่ยังมีพูดคุยยังมีการกลับมานึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้กลับมาเห็นคุณค่าคุณถึงไพ่เดอะสตาร์เข้ามาเลยครับกลับมารู้สึกถึงความรู้สึกที่เมตตากรุณาความรู้สึกที่เหมือนกับรู้ว่าชาวราศีกุมตอนนี้มีเสน่ห์มีคุณค่ามีชื่อเสียง และสามเหรียญจะมีการพูดคุยนึกได้นึกถึงสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้และมีการกลับมาถึงขั้นแบบอาจจะเป็นสามเหรียญแปดไม้เท้าครับการกลับมาขอความช่วยเหลือการกลับมาติดต่อพูดคุยการกลับมาทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นไพ่แปดไม้เท้านะ พอเหมือนกับเราหายเจ็บหายเสียใจหรือว่าทำร้ายเราไว้แล้วเนี่ยก็กลับมาเหมือนกับเรียกร้องความสนใจกับเราเช่นการแอบมองแอบส่งการทักมาเป็นพานการทำให้เราเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยสามเหรียญเห็นว่าคุณเป็นเดอะสตาร์ เขาเห็นว่าคุณเป็นเหมือนกับชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยเขาเห็นว่าคุณตอนนี้หน้าตาดีขึ้นหรือมีเสน่ห์หรือว่ามีความหวังใหม่ๆมีความสุขสมหวังแล้วว่านะครับเขาเพิ่งจะมาเห็นรู้ตัวว่าเนี่ยคือสามเหรียญของเขานี่คือบ้านนะนี่คือคนที่สร้างกันมานี่คือครอบครัวคนที่จะรักษาไว้นะผมเลยนะว่าไพ่สามเหรียญคือการกลับมาเสียดายการกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาปรึกษากลับมาติดต่ออาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นการขอยืมเงินก็มี ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือการกลับมาอย่างแน่นอนของคนรักที่เลิกลาไปของชาวราศีกุมถ้าเกิดไม่เกิน 3-8 เดือนเนี่ยจะเป็นงานกลับมารักษาหรือติดต่อหรือพูดคุยหรือว่าเสียดายคุณนะครับในตอนนี้เป็นความรู้สึกที่เสียดายอยู่แล้วนะครับและไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าไพ่ อัศวินถือเหรียญเข้ามาทำให้สิ่งต่างๆของชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับจะเห็นภาพของอัศวินคนหนึ่งที่เขาถือม้าและเหมือนกับเหรียญในมือเห็นไหมครับมันอยู่ตรงตัวเขาอะผมเลยนะคนที่เลิกลาคุณไปเนี่ยนะครับเขาอาจจะเพิ่งกลับมารู้ตัวว่าสิ่งที่เขาเอากลับไปด้วยเนี่ยมันคือหัวใจของชาวราศีกุมมันคือความรักต่างๆนานาที่คุณให้กับเขาไปครับผมเลยนะว่าชาวราศีกุมเนี่ยสิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันเป็นความรักเวลาคุณรักใครมักจะเป็นคนที่ดูแลใส่ใจเป็นคนที่ทุ่มเทนะครับพยายามดูแลพยายามเข้าใจเขาพยายามเหมือนกับช่วยเหลือคนที่คุณรักแต่หลายคนเป็นคนที่เมตตาคนอื่นมีจิตใจที่เมตตากรุณาเป็นที่ตั้งก็เลยเวลาคุณรักใครเนี่ยก็จะมักเจอความรักที่คนอื่นๆเนี่ยมักจะกลับมาเมตตาคุณในภายหลังมักจะกลับมาเหมือนกับเมตตากรุณาเห็นความหน้าตาดีความเอ็นดูนะครับใครพบใครเห็นก็เหมือนกับเอ็นดูคุณหรือรักเมตตาคุณนั่นเอง ก็เลยนะว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้คุณอาจจะถึงขั้นแบบเดอะสตาร์เข้ามานะเมตตานะหน้าทองมีเสน่ห์มีดวงดาวนะครับมีคนเอาสิ่งดีๆมาให้แต่คนที่เลิกลากันไปเนี่ยก็เหมือนกับเขาเอาหัวใจเอาความรู้สึกดีๆต่างๆนานาที่คุณให้เขาไปด้วยอะนะครับเขาหนีคุณไปไม่พ้นอย่างเงี้ยเพราะเวลาเขาไปไหนเนี่ย นะครับเขาก็ไปมีเหรียญคุณไปอ่ะเขาเอาหัวใจของคุณไปเขาขโมยหัวใจคุณไปเขาขโมยความรักคุณไปทุกอย่างที่คุณให้เขาไปเนี่ยคำว่ารักที่คุณเคยให้ความรู้สึกดีๆที่คุณให้เขาไปความคิดถึงการดูแลใส่ใจที่มันผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับไพ่คุณถือเหรียญน่ะคุณทิ้งไว้ในหัวใจเขาแล้วคุณทิ้งให้เขาไปแล้วอะไม่ว่าเขาจะไปไหนหรือเลิกลาคุณไปแค่ไหนก็ตามเขาจะกลับมาถึงสิ่งดีเหล่านั้นไม่ว่าจะเลิกลาไปนานแค่ไหนก็ตามจะกลับมาเสียดายจะกลับมาคิดได้นะครับสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนจะกลับมาคิดได้อย่างแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยเป็นไพ่แปดไม้เท้าแล้ว The Star เข้ามาครับชาวราศีกุมอาจจะเลิกลาคนรักไปเกิน8เดือนหรือเกิน1ปีไปแล้วจนตัวตนของคุณนั่นแหละอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ออกมาจากความเจ็บออกมาจากความรักที่เฮ้ยเรารักเขาได้ครั้งหนึ่งเชื่อใจได้คนละครั้งนะครับหรือเต็มที่กับความรักครั้งนั้นไปแล้วอะมันยากที่เราจะกลับไปลดคุณค่าตัวเองหรือยากที่จะกลับไปผ่านความเป็นความตายอีกจะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เหมือนกับเห็นไหมครับเขาผ่านแม่น้ำแล้วเหมือนกับทาราลืมเลือนอะผ่านความเสียใจผ่านความเจ็บปวดผ่านความตายไปแล้วอะฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีกุมที่เหมือนกับคุณแล่งเรือนะครับผ่านทาราลืมเลือนเอาน้ำตาแห่งความเจ็บปวดเสียใจเนี่ยคุณผ่านการร้องไห้มาแล้วคุณผ่านความเสียใจผ่านการที่อยู่กับความตายไปแล้วอะเหมือนตอนนี้คุณเกิดใหม่เหมือนตอนนี้คุณ move on เหมือนตอนนี้คุณออกมาจากปัญหาที่ เห็นไหมครับปัญหาที่มันทำร้ายคุณไว้เยอะแยะปัญหามากมายที่คุณพยายามทำดีแต่กลับได้ความเจ็บปวดคุณพยายามทำดีแต่กลับได้ความร้ายกลับคืนมา ก็เลยนะว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เหมือนกับคุณออกมาจากปัญหามาเจอความสุขมาเจอการ move on มาเจอการหลุดพ้นไปเจอความรักที่ดีกว่าแต่คนรักของคุณเพิ่งจะกลับมาแบบนั้นไม่ว่านานแค่ไหนก็ตามเขาจะคิดได้ครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Hanged Man เข้ามาครับทำนายว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ยนะครับคนที่เลิกลากับชาวราศีกุมไปหรือว่าสุดท้ายต่อให้จากกันไปแค่ไหนก็ตาม The Hanged Man หมายความว่าคนคนนี้นะครับเขาจะเหมือนกับถูกห้อยหัว ถูกคำสาปนะครับให้เหมือนกับเขาทิ้งคุณไปได้เขาทำร้ายคุณไปได้สุดท้ายผมขอโทษนะครับสำหรับคนที่มาดูของชาวราศีกุมหรือว่าคนที่เคยรักชาวราศีกุมไปเนี่ยผมขอโทษที่เขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขาสาปคุณไว้เช่นสาปให้คุณคิดถึงเขาสาปให้คุณรักเขาผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีกุมที่เลิกลาคุณไปเนี่ยสุดท้ายเขาจะกลับมาคิดถึงคุณเขาจะไม่มีวันที่ลืมคุณเลยนะจะกลับมาคิดถึงคุณจะกลับมาทรมานหรือไพ่ The Hanged Man นี้ขอตอบแบบนี้ว่าเขาอาจจะโดนคำสาปที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะต้องอยู่คนเดียวถ้าเกิดเขาสูญเสียคุณไปแล้วเนี่ยเขาจะต้อง อยู่คนเดียวอ่ะหรือเขาต้องถูกทิ้งเหมือนกับที่เขาทำให้กับคุณในครั้งหน้าในครั้งนี้นะครับจนกว่าเขาเนี่ยจะกลับมานึกได้จะกลับมาคิดได้นะครับจะกลับมาแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีไว้ ฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วยเข้ามานะครับสำหรับชาวราศีกุมท่านเลยถ้าเกิดใครก็ตามรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะให้อภัยเขาอยากจะเมตตาเขาอยากจะให้โอกาสของเขาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เด็กถือถ้วยใบนี้เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ถือถ้วยในมือแล้วเหมือนกับเห็นไหมครับมันมีความสุขมันมีไม้น้ำมันมีสายน้ำที่ยังรักษาอยู่นะครับฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักที่ว่าชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่1ถึง15พฤศจิกายนเนี่ยถ้าเกิดคุณยังรักคนคนนี้หรือยังให้โอกาสเขาอยู่เนี่ย นะครับเห็นไหมครับว่าต่อให้น้ำแม่น้ำหรือต่อให้เราเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน แล้วก็รักและก็รอเขาแล้วก็ไม่ลืมเขาเนี่ยไพ่เด็กถือถ้วยคือการที่เหมือนกับอยากให้คุณเนี่ยนะครับพยายามบอกนะครับพยายามบอกเขาหรือพยายามให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งโดยการเป็นเด็กถือถ้วยเข้ามาครับเช่น พยายามบอกเขาพยายามส่งคลิปนี้ไปพยายามบอกรักเขาพยายามช่วยเหลือดูแลเขาเหมือนกับที่เราเคยทำอาจจะเป็นการที่ส่งความคิดถึงส่งหัวใจส่งผ่านความรักส่งผ่านสายลมนะครับหรือการภาวนาการสวดมนต์ขอพรการภาวนาจิตการห่วงใยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับบอกรักเขาผ่านสายลมนะครับถามไถ่เขาเช่นเธอกินข้าวหรือยังเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคิดถึงบ้างหรือเปล่านะครับเธอเป็นสุขดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแค่นั้นก็พอแล้วอะฉันเด็กถือถ้วยเปรียบเสมือนกับความรักโอกาสที่ชาวราศีกุมถ้าเกิดเรื่องราวคนรักไปนะครับในช่วงของ3เดือนถึง8เดือนไม่เกินเนี่ยในเฉพาะในกรณีที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปนะกันนะครับถ้าเกิดไม่เกิน3เดือนเนี่ยสั้นๆเลยนะ ยังทันที่จะเหมือนกับ กลับมาแก้ไขยังทันที่จะกลับมารักษากันยังทันที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงและดีขึ้น ก็เลยทำนายในกรณีแบบนี้ว่าถ้าเกิดคนรักคุณเนี่ยนะครับเขารู้ตัวทันหรือรู้ตัวเร็วเนี่ยภายในช่วงของ3เดือนถึง8เดือนไม่เกินนี้เนี่ยก็ตอบเลยว่าเขาจะกลับมาแก้ไขกลับมาติดต่อและกลับมาเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็เลยตอบว่าชาวราศีกุมนะครับคนรักของคุณเนี่ยจะมีการกลับมาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณจะให้โอกาสคนที่คุณรักเนี่ยถ้าเกิดเขาเพิ่งเลิกเพิ่งลาคุณไปไม่เกิน3เดือนไม่เกิน8เดือนโอเคเราอยากจะให้โอกาสเขาได้นะเรายังพอที่จะแก้ไขได้นะเรายังพอที่จะเหมือนกับรักษาความรู้สึกดีๆของกันและกันได้นะแต่เขาเองอาจจะต้องมานั่งฟังคลิปนี้แต่เขาเองอาจจะต้องรับรู้ว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณก่อนที่จะ โดนคำสาปก่อนที่จะสายกันเกินไปก่อนที่จะเหมือนกับ เดินจากกันไปแล้วก็มีวันที่จะกลับมาอีกเขาจะต้องคิดได้ในภายหลังแน่นอน ก็เลยในไพ่ของชาวราศีกุมเนี่ยมีไพ่ของ The Hermit เข้ามาครับคนคนนี้จะกลับมาคิดได้แต่อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วนะกันนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ คนที่จากคุณไปเนี่ยนะครับเขาอาจจะกลับมาตอนที่สายเกินตอนที่แก่แล้วตอนที่อายุเติบโตกันมากขึ้นแล้วเพิ่งจะกลับมาถือตะเกียงว่าเอ้ยเขาคิดถึงคุณนะเขาติดต่อคุณกลับมาไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามครับคนคนนั้นจะกลับมาขอโอกาสกลับมาคิดได้แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยเปรียบเสมือนดวงจันทร์เนี่ยที่มันไกลเกินกว่าที่จะเอื้อมถึงมันไกลเกินกว่าที่เราจะกลับมาอีกต่อไปแล้วอะก็เลยตอบว่าคนคนนี้สุดท้ายนะครับมันมีความรู้สึกที่การแอบมองแอบส่งการคิดถึงคุณอยู่และเขาเองถ้าเกิดเขามองว่าคุณเป็น เนี่ยเห็นไหมครับการมองถึงการมีครอบครัวมีลูกด้วยกันสร้างชีวิตด้วยกันและถือไม้เท้าด้วยกันเนี่ยแก่ไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันเนี่ยเขาจะกลับมาใน 3-8 เดือนนี้ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดคนคนนั้นของคุณเป็นเนื้อคู่คุณหรือว่าคนจะให้โอกาสเขาเนี่ยควรให้โอกาสในการรอที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปในกรณีไม่เกิน 3-8 เดือนถ้ามันเกิดเกินไปกว่านั้นเกิน8เดือนขึ้นไปเกิน1ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยผมขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกุมมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายเรื่องของความรักมีคนรักคนอุปถัมภ์เราอย่างที่ผมทำนายให้ EP ที่แล้วครับมีความรักที่ดีเข้ามาความรักที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือดูแลคุณมองถึงการที่โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมการไม่ต้องมานั่งอยู่กับปัญหากับความทุกข์ใจกับการรอคอยกับการที่ผ่านความเจ็บปวดเสียใจไปแล้วอะแต่สุดท้ายคนที่ทำร้ายคุณไปนะครับ ไพ่9ดาบ กลับมาคิดได้ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านหลังนี้แม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามหรือเคยผิดพลาดอะไรกันก็ตามไม่ว่าคุณสองคนจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับแต่ไพ่9ดาบใบนี้หมายความว่าถ้ากลับมาแก้ไขกลับมาอยู่บ้านด้วยกันถ้าเกิดมันคือครอบครัวมันผิดพลาดกันมันก็ไปผ่านไปด้วยกันได้มันก็รักกันได้กลับมาคู่กันได้ แต่ถ้าเกิดมันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่พอมีปัญหาแล้วเหมือนกับจากกันไปหรือทิ้งกันไปเนี่ยไพ่9ดาบใบนี้หมายความว่าเขาเองคนรักของชาวราศีกุมเนี่ยเขาก็จะเจ็บปวดเสียใจเหมือนกันเขาก็เองก็รู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณเช่นกันครับผมเลยคิดว่าคนรักของชาวราศีกุมเนี่ยเขาเองก็เจ็บปวดเสียใจไม่น้อยกว่าคุณเขาเองก็คิดถึงด้วยความเจ็บปวดเสียใจ ผิดหวังกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณรู้สึกผิดนะกันนะครับที่ทำไว้กับคุณนะกันประมาณนั้นเพราะสุดท้ายเขาจะรู้สึกได้คิดได้นะครับแต่อยากให้คุณเนี่ยบอกกันหรือช่วยให้โอกาสกันหรือทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงความรักกันครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไม่มีโอกาสอีก แต่เกิดใครก็ตามที่รู้สึกว่ารักษาไปแล้วทำไปแล้วรักไปแล้วทุ่มเทไปแล้วครั้งหนึ่งอะไพ่ใบนี้คือโอกาสความรักของชาวราศีกุมที่เลิกลาคนรักไปเกิน8เดือนหรือ1ปีขึ้นไปนะครับหรือตัดสินใจว่ามันเกิน3เดือนขึ้นไปแล้วพอแล้วเนี่ยก็ตอบเลยว่าถ้าเกิดคุณโสดอยู่จะพบเจอความรักใหม่ๆอุปถัมภ์คู่รักดวงช่วงนี้มีเสน่ห์นะครับมีหน้าตาดีมีชื่อเสียงคนรักก็เหมือนกับอยากจะกลับมาคืนดีอยากจะกลับมารักษาคุณแต่คุณอาจจะพบเจอความรักที่มันเหมือนกับ เลือกครั้งใหม่ไปแล้วพบเจอคนรักใหม่การสละโสดพบเจอคนรักที่ดีพร้อมสำหรับคุณและตอนนี้มันยากเกินกว่าที่จะกลับไปเหมือนกับแปะไม้เท้าอะยากเกินกว่าที่จะกลับไปอยู่กับปัญหาต่างๆกลับไปอยู่กับสิ่งที่มันทำร้ายเรานะครับเราเดินออกมาไกลแล้วอะมันไม่อยากจะหันกลับไปอีกนะครับกับความรู้สึกที่มันไม่มีค่ากับความรู้สึกที่มันเจ็บไปแล้วเสียใจไปแล้วหรือพยายามแก้ไขพยายามรักษาไปแล้วพยายามรักใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจไปแล้วนั่นเองนะครับฉันจงฟังเสียงหัวใจกันให้ดีๆเหมือนกับไพ่ใบสุดท้ายครับ Temperance ทูตสวรรค์อยากให้คุณสองคนเนี่ยลองปรับความเข้าใจลองพูดคุยกันก่อนไม่ว่ายังไงก็ตามนะไพ่ใบนี้คือบทสรุปความรักของชาวราศีกุมว่าอยากให้คุณเนี่ยสุดท้ายแล้วอยากให้ลองปรับลองจูนกันดูถ้าเกิดเราปรับกันไปแล้วคุยกันแล้วเนี่ยยังได้ความเจ็บปวดยังทำอะไรไปแล้วเหมือนกับไม่มีค่าอะไรหรือทำอะไรไปแล้วมันได้ความว่างเปล่ากลับคืนมาเนี่ย นะครับเขาเป็นคนใจร้ายหรือเสียใจเนี่ยก็พอซะเถอะไปหาความสุขดีกว่าไปหาความรักที่มันเหมาะสมกับเราดีกว่าทูตสวรรค์อยากบอกแบบนั้นนะครับคำอวยพรคำทำนายนะครับดวงชะตาอยากจะบอกคุณแบบนั้นนะครับใช้มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกุมกันดีกว่านะครับ ไพ่ Wheel of Fortune ก่อนเลยในกรณีที่เลิกรากันไปไม่เกิน4เดือนถึง3เดือนแล้วก็ไม่เกิน7เดือนนะครับ อย่างที่บอกไปครับมีไพ่ขึ้นมา Wheel of Fortune กับไพ่4ดาบจะมีการกลับมาอยู่แล้วโดยเฉพาะในกรณีเมื่อเกิน 3-4 เดือนเนี่ยจะกลับมาแบบชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมีส่งจดหมายนะมีส่งข้อความนะมีการพูดคุยกันนะมีการวนเวียนต่อกันเพราะเลิกกันไปไม่ได้นะเพราะนี่คือคู่ชีวิตขอตอบแบบนั้นแต่ถ้าเกิดมันเกินเวลานะครับมันเกิน8เดือนขึ้นไปเนี่ยแปะไม้เท้าขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับนั่นแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยกลับมาในตอนที่คุณมีความสุขกลับมาในตอนที่คุณพบเจอความรักกลับมาตอนที่คุณอยู่ได้แล้วอะมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะกลับไปตอบข้อความเขาไหมจะกลับไปสนใจเขาหรือเปล่าช่วงนี้เขาจะเรียกร้องความสนใจจากคุณช่วงนี้อาจจะมีการที่วนเวียนกับกันนะครับอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมนั่นเองถ้าเลิกลากันไปเกิน 7 เดือน 8 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ต้องขอทำนายให้ตรงๆด้วยนะครับชั้น 7 เดือน 7 เหรียญ Seven of Pentacles ครับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยคนนั้นของคุณเนี่ยคนที่เลิกลาไปหรือคนรักของชาวราศีกุมที่คบอยู่เนี่ยยังไงก็ตามเขารู้ครับว่าคุณเนี่ยคือคนที่รักเขามากแค่ไหนพยายามทำสิ่งดีแค่ไหนเขาจะกลับมาคิดถึงความรักของคุณกลับมาคิดถึงสิ่งที่คุณทำกลับมารู้สึกว่าคุณทำอะไรเพื่อเขาบ้าง ได้ถึงขั้นแบบ กลับมาเสียดายด้วยนะครับพอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า King of Pentacles ครับทำนายว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ยเขายังคงรู้สึกถึงความรักยังรักคุณอยู่ยังจดจำความรู้สึกที่เราเดินทางกันมาเคยนั่งกินข้าวด้วยกันเคยไปอยู่ด้วยกันเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเคยสร้างครอบครัวหรือเคยรักกันเคยกอดกันเห็นไหมครับเคยกอดกันเคยรักกันมากแค่ไหนอ่ะมันยังอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะกลับมารักษามันทันไหมก่อนที่เขาเนี่ยจะเสียคุณไปให้กับคนอื่นนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านว่า keeping up ส่งคลิปนี้ไปตอนที่ยังไม่สายเกินไปส่งอันเนี้ยทำให้เวลาให้มันเร็วที่สุดนะครับ พยายามใช้เวลาให้เหมาะสมนะครับจงทำในสิ่งที่ควรจะทำได้ ทำซะทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำแล้วก็เสียใจอยู่ดีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสวัสดีครับ